ครับก็เป็นบรรยากาศอาจจะดูมัวๆหน่อยนะครับ คือข้างนอกฝนตก ก็เลยเข้ามานั่งข้างใน แล้วก็เลยนั่งคิดดูว่า หลายท่านที่สนใจอยากจะทำงานในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เข้าใจว่าเพราะว่า อยากจะเป็น คนที่มาทำงาน ในต่างประเทศเหมือนอย่างผมตอนนี้ที่อยู่ในลาตินอเมริกาใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงลาตินอเมริกาเนี่ยเป็น เวลาหลายปีทีเดียวนะฮะ คือรสชาติของการอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศก็คืออยู่เมืองนอก หมายถึงว่าชีวิตครึ่งหนึ่งของผมเนี่ยอยู่เมืองนอก ถามว่า เป็นชีวิตที่ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะครับ ก็หลายท่านอยากนะฮะ อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้ โดยเฉพาะ บางท่านที่อาจจะไม่มี โอกาสนะฮะ ก็คงอยากจะแบบออกมา แล้วก็มาในฐานะของตัวแทนประเทศไทยใช่ไหมครับ คือ บางท่านเนี่ยมีโอกาสอาจจะไป ศึกษาในต่างประเทศนะครับ ในชั้น มัธยมในชั้นอุดมศึกษา หรือบางท่านเคยไปทำงานต่างประเทศ บางท่านอาจจะเคยเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ทุกท่านน่ะ ประสงค์ก็คืออยากจะมาทำงานในฐานะนักการทูต ในฐานะที่ว่า กระทรวงการต่างประเทศส่งมานะครับ มาอยู่ต่างประเทศ ปกติก็ 4 ปีนะฮะ อย่างผมเนี่ย ทุกโพสต์เนี่ยก็ตีซะว่าประมาณนั้นแหละฮะ ประมาณ 4 ปีนะครับ คือโพสต์หมายถึงว่าการประจำการนะครับ บางครั้ง ก็เป็นเรียกว่า overseas assignment นะครับ ถ้าพูดกันในวงการทูตนะครับ ทีนี้อย่างของผมเนี่ย คือ เคยอยู่ฮ่องกงนะครับ สมัยก่อนที่จะเป็น อยู่ภายใต้จีนนะครับ ก่อน 1997 ดังนั้นสมัยที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นระบบอังกฤษนะครับ อยู่ฮ่องกง 4 ปีเต็มนะครับ อยู่ฮ่องกง 4 ปีเต็ม ก็เป็นโพสต์แรกที่สำหรับผมเนี่ยก็ เรียกว่า สร้าง ในเรื่อง ทัศนคตินะครับ สร้างความรู้ หลายเรื่อง เพราะว่าคนฮ่องกงเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงาน ผมก็ได้ตรงนั้นมานะครับ ทีนี้จากฮ่องกงเนี่ย โพสต์ที่2เนี่ยผมไปอยู่เช็กนะครับ ที่กรุงปราก เป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับ คือเมืองเก่าๆเนี่ย ดูไปเพลินมากสถาปัตยกรรมนะครับดูตึกรามบ้านช่องเก่าๆเวลาจัดงานทีถ้าจัดงานใน ที่ข้างในสวยงามเนี่ยโอ้แบบเหมือนแบบ คลาสสิกมากนะฮะอยู่ในยุคคลาสสิกมากนั่นก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าได้ประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเวลาอยู่ยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเดินทางไปประเทศอื่นๆได้ง่ายมากนะครับ จากเช็กก็ขับปุ๊บเข้าไปเยอรมันขับปุ๊บ เข้าไปออสเตรียนะฮะ โปแลนด์อะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่บังเอิญช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่ผมอยู่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ขับไปไกลมากนะฮะ ก็ไปทางยุโรปตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่ ช่วงที่อยู่ก็เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลง จากระบบเก่ามานะฮะมาเป็น ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ก็ได้เห็นนะตรงนั้นก็อยู่4ปีนะฮะขาดนิดเดียวแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆคือ ปกติบางทีเนี่ยที่บอกว่า4ปีก็จะมีบางทีก็จะมีเพิ่มนิดหน่อย มีลดนิดหน่อยตามจังหวะบางทีเราต้อง ส่งลูกเรียนอะไรเงี้ยเทอมมันอาจจะแบบ คลาดกันบางทีก็อาจจะขอกลับ ให้เทอมมันพอดีพอดีเนี่ยนะฮะ จากนั้นมาเนี่ยโพสต์ที่3เนี่ยไปอยู่ที่ เซี่ยงไฮ้ จีนนะครับเซี่ยงไฮ้นี่ก็น่าทึ่งมากทุกครั้งเนี่ยผมไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็นเมืองที่ต้องศึกษานะครับ คราวที่แล้วที่ไปก็ไม่นานมานี้เองอ่ะไม่เกิน2ปีนะครับ ก็ไปเจอ น้อง local staff รุ่นเก่าๆสมัยที่อยู่กับผมก็ยังอยู่นะฮะ ตอนสมัยที่อยู่กับผมพวกนั้นเขาก็อายุประมาณ24 25ตอนนี้ก็อาจจะเฉียด ใกล้ๆใกล้40 <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีๆนะก็ยังไปร้องเพลงนะเขารู้ว่าผมชอบ ร้องเพลงจีนนะเพราะว่าตอนไปอยู่เมืองจีนก็พยายามศึกษาภาษาจีน บางทีช่วงนี้ก็เอาภาษาจีนมาร้องบ้างนะจะได้แบบเป็นการ ทบทวนความจำนะฮะ อยู่เมืองจีนนี่ก็เฉียด5ปี นานนะฮะเหตุผลก็คือตอนนั้นก็มีการ เรียกว่าไงคือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาในประเทศไทยการแต่งตั้งยกย้าย ก็มีผล ล่าช้านะครับ ก็เลยทำให้ ต้องอยู่ประมาณ5ปีแต่ก็ชอบนะครับชอบ นั่นคือโพสต์ที่3โพสต์ที่4เนี่ยเป็นโพสต์ที่แปลก คือไปอยู่เจนีวายุโรปอีกละนะฮะครั้งแรกอยู่เช็กครั้งที่2ไปอยู่เจนีวา แต่ความแตกต่างก็คือว่า เป็นเจนีวาที่เป็นเมืองอินเตอร์คนไทยเยอะมาก อาหารไทยรสชาติดีมาก เพราะว่าสามารถซื้อเครื่องต่างๆนานาเนี่ยได้ ดังนั้นรสชาติอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นลาบ เป็น โอ้ยทุกอย่างสารพัดรสชาติเหมือนไทยเป๊ะเลยนะครับ คนไทยก็เยอะมาก นะฮะเพราะว่าคนไทยในเยอรมันเนี่ยเยอะ คนไทยในสวิสก็เยอะ คนไทยในยุโรปเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นคนที่แต่งงานกับคนต่างชาติ ทำให้ คนยุโรปเนี่ยชอบพอกับคนไทยนะฮะ มีกู๊ดวิลกับคนไทย เวลาผมไป ติดต่ออะไรเองเนี่ยนะครับ พอเขารู้ว่าเป็นคนไทยเขาจะกุลีกุจอเพราะว่า บางทีเนี่ยหน้าหนาวเขาจะแบบบินไปเมืองไทยแล้วไปอยู่นานๆนะครับใช่ไหมครับ จำได้อย่างบางทีไปทำใบขับขี่เนี่ย พอเขาเห็น application form บอกว่าเป็นคนไทย แหมมาคุยอย่างดีซะเลยนะใช่ไหมฮะ นี่ก็เป็นโพสต์ที่ ได้ประโยชน์มากนะครับที่เจนีวานะครับ ส่วน ที่นี่นะครับที่ เปรูลิมาเนี่ย ก็เหมือนแบบสวรรค์ส่งมาเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรนี่อยากจะมาภูมิภาคอเมริกานะครับก็ไม่เคยมีโอกาสมาอยู่อเมริกา ลาตินอเมริกาก็คืออเมริกานั่นแหละ ใช่ไหมครับแล้วก็พอมาแล้วก็รู้สึกเราดีใจเพราะว่าถ้าไม่มา ถ้าไม่มีกระทรวงส่งมาเนี่ยเราคงไม่ได้มาดังนั้นเนี่ยที่พูดเนี่ยนะฮะในชีวิตราชการของผม30กว่าปีเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ16 ปีเป็นอย่างน้อย ที่อยู่เมืองนอกนะครับ แล้วก็ คือบางช่วงอ่ะถามว่าถ้าอยู่เมืองนอกนี่จะคิดถึงเมืองไทยไหมก็คิดถึงนะฮะพ่อแม่เราก็อยู่เมืองนอกใช่ไหมครับแล้วก็ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้นึกถึง โควิดตอนนี้เพราะว่าบางท่านเนี่ย ก็ไม่ได้กลับไปเมืองไทยเลยใช่ไหมครับ คือการเดินทางมันก็ยากอะแม้แต่ตัวเองเนี่ยที่ มีลูกอยู่ที่เมืองไทย มีลูกอยู่สิงคโปร์ก็ไม่ได้พบปะกันนะฮะ บางทีลูกก็ถามเหมือนกันบอกว่าแล้วเมื่อไหร่พ่อจะเดินทางกลับมาประเทศไทยก็ ยังไม่สามารถตอบได้อะใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า คือจุดหนึ่งน้องๆที่สนใจอยากจะมาเป็นนักการทูตก็คือมาอยู่ต่างประเทศแต่บังเอิญช่วงนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ดีนักแต่ว่า ถ้า by that time นะที่น้องสมมติเข้ามาปีนี้กว่าจะออกไปประจำการต่างประเทศทุกอย่างมันก็คงเรียบร้อยแล้ว แต่ก็หมายถึงว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า บางครั้งก็อาจจะมีความเหงาความคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่เนี่ยเราต้องดีลกับตรงนี้ให้ได้นะครับ เรื่องของครอบครัวบางทีก็จะมีปัญหาว่า บางทีน้องๆผู้หญิงที่เข้ามากระทรวงต่างประเทศเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการพาสามีมาอยู่ต่างประเทศ บางคนที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยก็ต้องคิดถึงว่าเขามาแล้วเขาจะอยู่เฉยๆได้ไหมหรือว่าจะทำยังไงเนี่ยก็ต้องคิดนะ แม้แต่ผู้ชายเองถ้าพาภรรยามาอยู่ต่างประเทศก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรนะแต่แน่นอน ในแง่ของผู้หญิงถ้าตามผู้ชายที่เป็นนักการทูตมาก็อาจจะง่ายหน่อยก็มาในฐานะแม่บ้านนะครับ ก็จะง่ายหน่อย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดนะครับแล้วก็แต่แน่นอนผู้หญิงก็คือวันหนึ่งเขาก็มองว่า ถ้าเกิดว่าสามีเป็น เอกอัครราชทูตในอนาคตตัวเขาก็จะได้แบบฝึกฝนมาตั้งแต่ต้นนะว่าเขาวันหนึ่งเขาจะเป็นมาดามท่านทูตอย่างเงี้ยมาดามท่านทูตก็จะต้องมี การดูแลแขกอะไรต่างๆนานาทำอาหาร จัด เมนูนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องทำ นะครับก็ เล่าให้ฟังว่าการเป็นนักการทูตเนี่ยนะฮะก็ต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนี้นะครับเตรียม แล้วก็หวังว่านะครับ น้องๆทุกท่านที่ติดตามช่องนี้นะครับรวมถึงท่านอื่นด้วยที่ไม่ได้เป็นนักศึกษานะครับเพราะผมเข้าใจว่าก็มีหลากหลายนะก็บางท่านก็ดูเรื่องฟู้ดของผมเรื่องอาหารผมก็ชอบอาหารคือผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ทานได้หมดอะแล้วบางครั้งเวลาเดินทางไปประเทศบางประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินเดียปากีสถาน เนปาล บังคลาเทศเนี่ยผมก็จะชอบอาหารมากเลยแล้วก็ชอบจริงๆนะไม่ได้ชอบแบบเสแสร้งจนหลายคนที่เขาเห็น ยุคนั้นอ่ะผมทานอาหารก็บอกรู้สึกว่าทานด้วยความ เจริญอาหารจริงๆนะคือเราก็จะเป็นคนที่แบบมีเงื่อนไขน้อยอ่ะคือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เป็นนักการทูตที่ดีได้ต้องเป็นคนที่มีเงื่อนไขน้อยนะฮะทานได้ง่ายเดินทางได้ง่ายอยู่ ง่ายอยู่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ได้นะก็ มีคุณสมบัติแล้วนะครับ ก็อีกไม่นานก็ ปรับปรุงพื้นฐานอะไรบางอย่างก็สามารถที่จะเป็นนักการทูตได้เหมือนกันอันนี้ก็เล่าให้ฟังในบรรยากาศสลัวๆเพราะว่าข้างนอกมีฝนออกไปข้างนอกไม่ได้ก็เลยมานั่งคุยอะไรเล็กน้อยนะฮะก็ วันนี้ Good night ครับสวัสดีครับ